สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert นะคะ โดยที่ในที่สุดก็ประกาศแจ้งกำหนดจบการศึกษาล่วงหน้าแล้วนะคะ แล้วก็ขยายระยะเวลาของซีซั่นฤดูใบไม้ผลิเนาะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกช่องทางด้วยนะคะ เอาล่ะเข้าเรื่องกันนะคะ เนื่องจากวันนี้แม่บ้านเองก็ไม่ได้สะดวกมาไลฟ์ด้วยเนาะ ก็เลยโอเค ในเมื่อประกาศวันนี้พอดีนะคะ วันศุกร์เนาะ ก็คือประกาศวันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกหก นะ อ่ะ ก็คือขยายระยะเวลาซีซั่นฤดูใบไม้ผลินะคะ จากเดิมที่จะเป็นวันที่ สิบเก้า เมษายน เป็นวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก นะคะ ก็คือยาวไปอีก แต่แบบนี้เอาแล้วแบบใหม่ฉันจะมาเมื่อไหร่เนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรรอดูกันต่อไป ซึ่งก็จะทำให้ทุกอย่างที่อยู่ในซีซั่นเนี่ยขยายออกไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าบัตรภูตดำเนี่ยซื้อได้ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองห้าหกหก เท่านั้นนะ คือจบการ เออไม่ใช่จบการศึกษา เดี๋ยวจะงง ก็บอกว่าจบซีซั่นวันที่ สิบ พฤษภาคมนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง แต่บัตรภูตดำซื้อได้ถึงวันที่ สาม พฤษภาคมนะคะ โอเค แล้วก็จบการศึกษาล่วงหน้าก็มาแล้วนะคะ ก็คือจะมาวันที่ สิบสอง สิบสอง เมษายน สองห้าหกหก นะคะ ถ้าเกิดใครที่รออยู่หรืออะไรยังไงก็โอเค ตอนนี้ก็สามารถจบการศึกษาได้เนาะวันที่ สิบสอง เนาะก็คือพุธหน้านั่นเอง อ่า เงื่อนไขนะคะเหมือนเดิมเลยก็คือจะต้องทำบัตรผ่านซีซั่นให้หมด ไม่ว่าจะกดซื้อบัตรภูตดำหรือไม่ซื้อก็ตามนะคะ ต้องเคลียร์ให้หมดนะคะ เมื่อเคลียร์หมดแล้วให้ไปรับ quest เอ่อซีซั่นนาฬิกาจับเวลากับภูคาด้วยเนาะก็คือเอานาฬิกาจับเวลาของภูคามา แล้วเราถ้าใช้ก็ให้กดใช้ซะก่อนนะคะ ซึ่งแม่บ้านเคยทำคลิปเกี่ยวกับการใช้งานนาฬิกาภูคาไปแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงมุมขวาบนกับทิ้งไว้ใต้เอ่อ comment ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรื่องจบการศึกษาล่วงหน้าแม่บ้านขออนุญาตเอ่อลงคลิปเก่าให้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวรวบรวมไว้ให้ใต้ comment แล้วกันนะคะ เอาเรื่องนาฬิกาจับเวลาของผู้ค้าแล้วก็จบการศึกษาล่วงหน้าทำยังไงเผื่อใครไม่เคยทำนะคะ ก็ประมาณนี้เอออ่ะแล้วก็เอ่อนาฬิกาจับเวลาผู้ค้านะคะ อย่างที่บอกคือถ้าจะใช้ก็ใช้แต่ถ้าไม่ใช้ให้โยนทิ้งไปนะคะ ถึงจะสามารถจบการศึกษาล่วงหน้าได้นะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นั่นเองที่เขาออกมาประกาศนะ ส่วนของรางวัลเนี่ย รู้สึกว่าจะเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะเป็น fail stack หนึ่งร้อยเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็อันนี้ก็แอบเศร้านิดหน่อยอยากให้แบบเลือกได้เนาะเผื่อแบบสำหรับคนที่อย่างผู้เล่นเก่าอย่างแม่บ้านอย่างเงี้ยก็อาจจะอยากได้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ fail stack หนึ่งร้อยนะคะอ่ะไม่เป็นไรก็นั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองเลือกดูนะคะว่าใครจะเอาอะไรยังไงนะคะ โอเคก็สำหรับข่าววันนี้ก็มาบอกกันแค่นี้เล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย